ท่านผู้บริหารโรงเรียน ท่านคณะครู ผู้เกี่ยวข้องทุกท่านครับ วันนี้อยากจะมาพูดคุยกับพี่น้องเราในประเด็นของหลักสูตร ไอ คิว เอ e-learning ในเรื่องของหลักสูตร ไอ คิว เอ e-learning นั้น เป็นการสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายใน ของสถานศึกษาของเรา เป็นการฝึกปฏิบัติการเขียนรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ทั้งที่เกี่ยวข้องกับผู้บริหารโรงเรียน ครูผู้สอน รวมทั้งบุคลากรทางการศึกษา โดยในการดำเนินการในครั้งนี้เป็นเรื่องของ ไอ คิว เอ ในรูปแบบบทเรียนออนไลน์ โดยมีหลักการที่สำคัญคือ ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ครับก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหาร คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่าน ที่เข้าร่วมกิจกรรม ไอ คิว เอ e-learning ในครั้งนี้ ณ โอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางปิยวรรณเชิญทอง ศึกษานิเทศ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ผู้รวบรวมและเรียบเรียงการอบรมปฏิบัติการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยรูปแบบออนไลน์ หรือที่เรียกว่า ไอ คิว เอ e-learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม วัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา กับผู้บริหารโรงเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา การอบรมปฏิบัติการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยรูปแบบออนไลน์หรือ ไอ คิว เอ e-learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสาม ประกอบไปด้วย สี่ หน่วยการเรียนรู้ คือ หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ สอง แนวทางการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา หน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ความเชื่อมโยงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สู่การประเมินภายนอก หน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ สรุปข้อสังเกตการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนในสังกัดปีการศึกษาที่ผ่านมา การอบรมปฏิบัติการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงประกันคุณภาพการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยรูปแบบออนไลน์ หรือ ไอ คิว เอ e-learning ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต สาม ผู้เข้ารับการอบรมมีแนวทางในการดำเนินการดังนี้ หนึ่ง รับฟังคำชี้แจงการอบรมปฏิบัติการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ด้วยรูปแบบออนไลน์ หรือ ไอ คิว เอ e-learning สอง ทำการลงทะเบียนผู้เข้ารับการอบรมด้วย ไอ คิว เอ e-learning โดยการล็อกอินในระบบด้วย Username และ Password ของท่านตลอดการอบรม สาม ทำแบบทดสอบก่อนอบรม การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา สี่ ศึกษาอบรมหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ห้า ทำแบบทดสอบหลังอบรม การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ต้องได้รับคะแนนหลังอบรมร้อยละ เจ็ดสิบ ขึ้นไป หก ทำแบบทดสอบก่อนอบรม การจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เจ็ด ศึกษาอบรมหน่วยการเรียนรู้ที่ สอง แนวทางการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา แปด ทำแบบทดสอบหลังอบรม การจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ต้องได้รับคะแนนหลังอบรมร้อยละ เจ็ดสิบ ขึ้นไป เก้า ทำแบบทดสอบก่อนอบรม ความเชื่อมโยงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสู่การประเมินคุณภาพภายนอก สิบ ศึกษาอบรมหน่วยการเรียนรู้ที่ สาม ความเชื่อมโยงของประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสู่การประเมินคุณภาพภายนอก สิบเอ็ด ทำแบบทดสอบหลังอบรม ความเชื่อมโยงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาสู่การประเมินคุณภาพภายนอก ต้องได้รับคะแนนหลังอบรมร้อยละ เจ็ดสิบ ขึ้นไป สิบสอง ศึกษาอบรมหน่วยการเรียนรู้ที่สี่ สรุปข้อสังเกตการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาของโรงเรียนในสังกัดปีการศึกษาที่ผ่านมา โดยทำแบบใบกิจกรรมการกำหนดค่าเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาและเขียนรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ส่งผลงานในระบบ รับการตรวจสอบและสะท้อนผลงาน ประเมินผลงานในระดับผ่าน สิบสาม ตอบแบบสอบถามความพึงพอใจต่อการอบรมปฏิบัติการด้วยระบบ ไอ คิว เอ e-learning และ สิบสี่ เมื่อเสร็จสิ้นทุกกระบวนการอบรม ท่านรับวุฒิบัตรการอบรมปฏิบัติการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในระบบ ไอ คิว เอ e-learning